เนื้อหาต่างๆที่จะอยู่ใน channel นี้นะครับบอกเล่าเบื้องหลังต่างๆของการทำงานนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้เบื้องหลังต่างๆเนี่ยอาจจะเอามาเล่าให้ฟังคุยให้ฟังนะครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ channel Maruchou Animator นะครับจริงๆ channel นี้ผมมีความตั้งใจที่อยากจะแชร์สิ่งต่างๆนะครับในฐานะ Animator คนหนึ่งอ่ะขอแนะนำตัวก่อนสักเล็กน้อยนะครับครับผมชื่อโจนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็น Animation Supervisor อยู่ที่ RiFF Studio นะครับซึ่งสตูดิโอนี้ก็ฝากผลงานไว้มากมายนะครับหนึ่งในผลงานที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักก็คือแม่ไหนไฟแรงเฟอร์นะครับแล้วก็นาคีสองเก้าสัตราล่าสุดก็คือ Hanumaan นักรบมนตรานะครับซึ่งอันนี้จะเป็นภาพยนตร์นะครับแต่ช่วงนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาอยู่นะครับซึ่งเราก็ได้ทำการเปิดตัวแล้วก็ปล่อย เอ็ม วี นะครับเพลงประกอบภาพยนตร์มาแล้วนะครับผมก็ได้รับที่เป็น Animation Supervisor ให้กับโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับโอเคครับมาถึงเนื้อหาต่างๆที่จะอยู่ใน channel นี้นะครับอย่างแรกก็คือการวิเคราะห์งานนะวิเคราะห์งานต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งทุกๆวันนะครับจะมีงานน่าสนใจงานที่แบบว้าวงานที่แบบเจ๋งๆเนี่ยในแต่ละวันซึ่ง Animator ทั่วโลกเขาก็ทำกันขึ้นมานะครับแล้วก็แชร์ผลงานกันต่างๆมากมายซึ่งส่วนตัวผมก็อยากจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าในมุมมองของ Animator เนี่ยเรามองงานพวกนี้ยังไงบ้างอะไรเนี้ยงานที่งานที่ดีงานที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมีมุมมองมีวิธีการคิดมีวิธีการทำยังไงนะครับซึ่งการวิเคราะห์งานต่างๆเนี่ยจะช่วยให้น้องๆ Animator มือใหม่หรือว่าใครที่สนใจเนี่ยได้เข้าใจมุมมองในการมองงานของ Animator มากขึ้นนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับการเป็น Animator ที่ดีเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสองอย่าง สองอย่างหลักๆนะครับที่จะทำให้ Animator คนนั้นเก่งขึ้นมาหรือว่าพัฒนาขึ้นมาได้นั่นก็คือ skill ในการทำงานนะครับกับ skill ในการวิเคราะห์งานหรือก็คือสายตาในการมองงานที่เฉียบขาดนั่นเองนะครับซึ่งการพัฒนาฝีมือในการทำงานเนี่ยครับมันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆแล้วก็ฝึกฝนเป็นประจำทำงานต่างๆที่ท้าทายตัวเองในทุกๆวันนะครับอันนั้นจะทำให้ฝีมือในการทำงานเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการมองงานหรือวิเคราะห์งานหรือการใช้สายตาที่เฉียบคมเนี่ยมันจะต้องฝึกวิเคราะห์งานนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับผมจะมาช่วยในส่วนนี้นั่นคือการวิเคราะห์งานให้ทุกคนได้ดูว่าวิธีการมองงานหรือว่ามุมมองในการมองงานของ Animator เนี่ยมองกันยังไงซึ่งตรงส่วนนี้จะช่วยพัฒนาการมองงานของเพื่อนๆของพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจเนี่ยที่จะพัฒนาตัวเองในด้านแอนิเมชันให้สูงขึ้นไปอีกนะครับผมอันดับถัดมานะครับก็ผมก็จะทำในส่วนของการสอนทำแอนิเมชันอ่าคือส่วนตัวผมก็มีประสบการณ์ในการสอนมาประมาณหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการโดนเชิญไปสอนตามมหาลัยต่างๆนะครับการทำคอร์สพิเศษนะครับแล้วก็สถานที่หลักๆที่ผมสอนที่สอนอยู่เป็นประจำก็จะเป็นที่ On One Animation School นะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมก็เหมือนได้สอนงานอยู่ทุกวันเพราะว่าด้วยความที่เป็น Animation Supervisor ใช่ไหมครับก็จะต้องมีการตรวจงานดูงานให้คนในทีมให้ให้น้องๆหรือว่าให้คนที่อยู่ในทีมเราอะไรเงี้ยในการที่จะปรับงานแก้ไขงานหรือว่าทำให้งานมันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือน ได้สอนอยู่ทุกๆวันก็อยากจะหาโอกาสในการสอนคนอื่นนอกจากที่ออฟฟิศบ้างนะก็คืออยากจะแชร์ให้คนอื่นได้รู้มุมมองต่างๆของเราด้วยนะครับทุกวันนี้นะครับโลกอินเทอร์เน็ตก็มีการสอนกันมากมายซึ่งผมด้วยความที่ผมเป็น Animator ที่มีประสบการณ์ออพอจะมีประสบการณ์นะครับที่จะช่วยสอนน้องๆมือใหม่หรือว่าใครก็ตามที่สนใจนะครับในงานแอนิเมชันอะไรเงี้ยว่าทำยังไงอะไรเงี้ยมีทฤษฎีมีวิธีคิดยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็อยากจะสอนตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง advance ก็จะสอนไปเรื่อยๆครับผมนะครับนอกจากการสอนนะครับแล้วก็การวิเคราะห์งาน ซึ่งไอ้สองอย่างนี้ก็จะเป็นการช่วยน้องๆมือใหม่หรือว่าใครก็ตามที่สนใจที่จะพัฒนาตัวเองในในด้านแอนิเมชันใช่ไหมครับในส่วนหนึ่งก็คือที่อยากจะช่วยส่งเสริมน้องๆที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ก็คือเรื่องของการช่วยคอมเมนต์งานให้น้องๆนะครับผมก็ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งทางแล้วกันนะครับที่จะช่วยน้องๆที่กำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่แล้วไม่มีโอกาสได้เรียนหรือว่ายังไม่มีใครช่วยดูงานให้อะไรเงี้ยก็สามารถส่งเข้ามาใน channel นี้ได้นะครับผมก็จะทำการตรวจแล้วก็คอมเมนต์ให้ระดับหนึ่งนะครับอาจจะต้องดูก่อนว่าว่ายังไงแต่ว่าก็จะเป็นทางนึงที่จะช่วยคอมเมนต์งานน้องๆนะครับผมให้พัฒนาตัวเองขึ้นไปครับผมนอกจากช่วยคอมเมนต์งานน้องๆแล้วครับแล้วก็ในบางครั้งก็อาจจะมาแนะนำการทำ demo reel หรือว่า portfolio สำหรับการส่งไปสมัครงานนะครับหรือแม้แต่น้องๆนักศึกษาที่อยากจะส่งไปขอฝึกงานตามบริษัทต่างๆในไทยอะไรอย่างนี้นะครับก็ในบางครั้งก็อาจจะมาแนะนำวิธีการทำพอร์ตนะครับว่าพอร์ตที่ดีต้องทำยังไงนะครับแล้วก็อาจจะพูดถึงในมุมมองของฝั่ง Animator อย่างผมเป็น Animation Supervisor ใช่ไหมครับเวลาใครส่งพอร์ตเข้ามาที่ Riff อะไรเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในคนที่จะต้องคัดเลือกคนเข้ามาทำงานกับเราใช่ไหมครับก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าพวกผมมีวิธีการตรวจงานหรือว่าดู demo reel พวกนั้นยังไงนะครับนั่นก็คือจะมาแชร์ให้น้องๆทำพอร์ตให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็คือการบอกเล่าเบื้องหลังต่างๆของการทำงานนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้เบื้องหลังต่างๆเนี่ยอาจจะเอามาเล่าให้ฟังคุยให้ฟังนะครับก็คือแชร์ประสบการณ์ระหว่างการทำงานนั่นเองไม่ว่าจะเป็นถ้าใครติดตามผลงานของ Riff เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังของเมไหนไฟแรงเฟอร์นะครับหรือว่าก้าวสัตราหรือว่าแม้กระทั่ง Hanumaan คือ Hanumaan นรบมนตราถ้าใครอยากจะรู้ insight อะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแล้วก็ถามไถ่กันเข้ามาได้ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานในส่วนต่างๆนั้นให้ฟังครับผม นะครับแล้วก็นอกเหนือจากสิ่งที่กล่าวมานะครับก็จะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับที่จะเอามาแชร์กันบ้างเพิ่มเติมนะครับเช่นชีวิตในแต่ละวันนะครับของ Animator หรือว่าอุปสรรคต่างๆนะครับที่พบเจอมาในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็อาจจะเอามาแชร์มุมมองแชร์ประสบการณ์หรือว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะครับติดนู่นติดนี่แก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็จะเอามาแชร์เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเหรอเรียกว่าแชร์เรียกว่ามานั่งคุยกันแล้วกันนะครับว่าในแต่ละวันเราเจออะไรบ้างแล้วก็เราผ่านปัญหาเหล่านั้นมาได้ยังไงนะครับก็เรียกว่าแชร์มุมมองให้น้องๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นได้รู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตหรือว่าปัญหาโปรแกรมในการทำงานหรือว่าปัญหากับเพื่อนร่วมงานปัญหาจิปาถะนะในการทำงานก็จะมาแชร์มุมมองเรื่องนี้กันนะครับผม ครับผมและนั่นก็เป็นสิ่งต่างๆนะครับที่ผมอยากจะทำในช anel นี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าอยากจะติดตามกันก็กดไลค์นะครับแล้วก็ subscribe ไว้นะครับผมก็จะพยายามทำวิดีโอให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าถ้าใครอยู่ในสายงาน Animator ก็จะรู้ว่างานค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เวลาว่างค่อนข้างจะน้อยแต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย Animator อย่างผมเหมือนกันที่จะแบ่งเวลาในการทำสิ่งอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่ทำงานอย่างเดียวก็โอเคครับผมจะพยายามแบ่งเวลามาทำวิดีโอนี้นะครับตามที่ผมตั้งใจไว้ครับก็กดติดตามกันไว้นะครับแล้วเจอกันครับ